รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงพบปะเจรจาสนับสนุนโดยโรแมนซ์หุ่นเพรียวกระชับฉับไวทันใจใช้โรแมนซ์สิคะ มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Pa Cha Da นี่นะคะ
ปะชะดะ
วันนี้นะคะเราต้องขอบอกว่าใครนะคะ ที่มีความคิดเห็นนะคะ แตกต่างจากเรานะคะ เกี่ยวกับประเด็นที่เราตั้งในวันนี้เนี่ย SMS กันเข้ามาเลยนะคะ เพราะว่าเราจะมีของรางวัลแจกให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของรางวัลวันนี้คืออะไรนะคะ SMS ง่ายๆค่ะ ดูรายการของเราแล้วนะคะ พิมพ์ P แล้วก็ตามด้วยข้อความของคุณค่ะ ส่งมาที่ 4221121 ค่ะ และตอนนี้นะคะสี่แซบของเราพร้อมแล้วไปพบกับพวกเขากันเลยค่ะ แซบอ้วนอยู่บนแท่นของเลสมอสฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงและอ่อนเยาว์จากภายในสู่ภายนอกต้องเลสมอสสิคะ แซบจ็อบอยู่บนแท่นของซันสลินเผยรูปร่างใหม่ให้ตรงใจคุณด้วยซันสลิน แซบแพตตี้อยู่บนแท่นของซันคารัสกาสุดยอดนวัตกรรมแห่งคอลลาเจนต้องซันคารัสกาสิคะ แซบท็อฟฟี่อยู่บนแท่นของผิวสวยใสภายในกระชับดับกลิ่นต้องคาร่าพลัส และสานะคะก็อยู่บนแท่นของโรแมนซ์ค่ะ หุ่นเพรียวกระชับฉับไวทันใจใส่โรแมนซ์สิคะ อ้าวกลับมาแล้วค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวนะแพตตี้ดิฉันรู้สึกว่าชุดนี้ดิฉันก้มมากไม่ได้เลย
ทำไมฮะ
พอก้มปั๊บมันล้างคอ
ก็เป็นโรคไงก็มัน
โรคอะไรคะ
ไหนอย่างนี้ใช่ไหมอย่างงู้นใช่ไหมอย่างงู้นก็เป็นโรคคอตีบอย่างนี้ก็เป็นโรคปอดบวม
โรคอะไร ค่ะ ฮะ
นั่นคอตีบนี่ปอดบวม
อะไรคะคอตีบอันนี้ตันมากเลย
คอตีบ
ส่วนกระเทยไม่ใช่โรคติดต่อนะคะคุณขาที่จะไอจะจามแล้วจะเป็นกระเทยได้เพราะฉะนั้น
ค่ะคุณ จริงเหรอ พันธุกรรม
ผู้ปกครองไม่ใช่พันธุกรรมด้วยผู้ปกครองเด็กนะคะไม่ต้องกลัวกระเทยนะคะ
ปกครอง
อ๋อจับได้ต้องได้คลำได้
จับได้ต้องได้เป็นเรื่องปกติค่ะ
โทษนะคะคุณจ๊อบวันนี้ไปงานพืชสวนโลกหรืออะไรปะคะ
ก่อนที่ผมจะทักทายมิตรรักแฟนเพลงทั้งหลาย
นี่ไง
ผมขอฝากตัวและหัวใจไว้กับอ้อม
อ้อมขอ
กอด อ้อมหัวใจของคุณด้วย
อะไรของเธอวะ พอแล้วจ๊อบ
ผมไม่รู้โปรดิวเซอร์เอาชุดอะไรมาให้ผมใส่เนี่ยโห
ตื่นเต้นอะไร
สวยจะตาย
น่ารักเนาะ
สวยจะตาย
เขาอยากให้เธอได้ค้นพบตัวเองไง
วันนี้ใครที่ติดหนี้ผมนะครับผมจะมาเก็บดอกนะครับผม
ฉันรู้สึกว่าใส่เสื้อตัวนี้แล้วเหมือนป้าคาร์ฟเชิญยิ้ม ตอนที่ขึ้นร้องเพลงหน้าไม่ทันสมัยอะวงดนตรียอดรักอะ
โทษนะ เปรียบเขาเป็นปลาคาร์ฟดูปากตัวเองก่อนว่าเหมือนมากแค่ไหน
ชะนี
ปาซักเกอร์
ประเด็นของเราในวันนี้นะคะ เป็นประเด็นโรคร้ายภัยเงียบกับชีวิตคนรุ่นใหม่
โอ้
นี
ยตร่งใจดิฉันม
นะ ตรงไหม
เขาชอ
า
คะพี่อ้วน
บมากในเรื่องสุขภาพ
เอา
เพราะดิฉันบอกเลยนะ
เนี่ย
จริงๆ
ว่าดิฉันเนี่ยเป็นตัวแม่ในเรื่องสุขภาพและจริงๆเลยนะดิฉัน
ดิฉันก็เดินสายบิวตี้มาตลอดเหมือนกันนะ
ทำไมต้องเล็งไปที่
ดิฉันออกกำลังกายเล่นโยคะตลอด
ทำไมต้องเล็งไปที่คนรุ่นใหม่ล่ะครับคนรุ่นเก่าเขาไม่เป็นโรคพวกนี้เหรอ
นั่นไง ไม่คนรุ่นเก่าเนี่ยเขาแบบ
ไม่เป็นค่ะเป็นน้อยค่ะ
น้อยมาก
เป็นน้อยค่ะ
คนรุ่นเก่าตายยากคนรุ่นใหม่ตายก่อนเธอเห็นไหมคนรุ่นเก่าอยู่
ค่ะ
ใช่ไหม
เผาคนรุ่นใหม่อ่ะ
นั่นไงน่ากลัวมาก
คุณอยู่ฝั่งไหนครับคนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นเก่า
กลางๆฉันบอกแล้วว่าคนรุ่นใหม่ก็สุขภาพดีได้
ฉันกลางๆแล้วกัน
นะคะเรามาเริ่มกันโรคแรกเลย
ค่ะ
โรคอะไรคะ
โรคที่ฮิตที่สุดและเป็นอันดับหนึ่ง
เมื่อก่อนต้องเป็นโรคเอดส์เนาะ
โรค เมื่อก่อนโรคหัวใจนะ
เอาเหรอ
เมื่อก่อนโรคหัวใจแต่ตอนนี้โรคนี้แซงหน้าแล้ว
ค่ะ
คืออะไร
โรคมะเร็ง
รู้ไหมว่ามะเร็งเนี่ยน่ากลัวมากกว่าโรค
โอ้ย
HIV นะคะ
ใช
ไป่ไวกว่า
เพราะ
ใช่
HIV เนี่ยถ้าเกิดเราดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะแล้วก็กินสารอาหารบางอย่างเพื่อกระตุ้นการสร้าง
ค่ะ
CD4 ขึ้นมานะคะสร้างอิมมูนขึ้นมาพอเสร็จปุ๊บเนี่ยร่างกายมันจะอยู่ได้
นะ ค่ะ 10 ปีก็อยู่ได้นะ
20 ปียังไม่ตายโรค HIV แต่ว่ามะเร็งนะคะถ้าเกิดว่าใครไปแล้วเนี่ยพี่บอกว่าอัตราในการรอดชีวิตเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นขั้น2ขึ้นไปเนี่ย
นั่นไง ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีชีวิตอยู่ได้บ้างแต่ว่าส่วนใหญ่นะถ้าเกิดว่ารักษาไม่ถูกต้องไม่ถูกวิธีเนี่ยไปนะคะ
นั่นไง ค่ะ
แล้ว
เลย
กลับบ้านเก่านะคะ
เดี๋ยวนี้เป็นมะเร็งกันเยอะมากจะบอกว่ามะเร็งเนี่ยถือว่าเป็นตอนนี้อันดับหนึ่งแล้วก็มันเป็นแบบว่าเหมือนมีคนเป็นมะเร็งทุกวันทุกวันทุกวันนะคะดูง่ายๆคืออย่างนักร้องดาราหรืออะไรเงี้ยที่เราเห็นส่วนใหญ่จะเป็น
นี่ เราก็เลยบอกว่าเอ๊ะ
มะเร็ง
เชื้อมัน
มันคือโรคติดต่อหรือเปล่า
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
กระจายตัวไหม
คุณแม่ลูกไม่เข้าใจเลยอะ
คืออย่างนี้ค่ะเดี๋ยววันนี้พี่เพิ่งคุยกับคุณหมอเพิ่มศักดิ์เอี่ยมจำรัดนะคะ
ค่ะ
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 นี่ขอโทษจริงๆนะไม่รู้ด้วยว่าเราจะคุยกันเรื่องมะเร็ง
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแต่ว่าพี่เนี่ยได้คุยกับคุณหมอเพิ่มศักดิ์เอี่ยมจำรัดก็คุยถึงเรื่องมะเร็งว่ามะเร็งเนี่ยมันเป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่า
เอานั่นน่ะสิ
นะคะคุณหมอบอกเลยว่ามันจะเป็นมันจะมียีนสู่ยีนได้
มันจะกลายเหรอ
นั่นไง เขาไม่
ไม่ใช่ค่ะหมายความว่ามันเป็นกรรมพันธุ์ได้มันเป็นกรรมพันธุ์ด้วยค่ะค่ะ
คุณแม่อย่างที่สาได้ยินมาเนี่ยคือหมายถึงว่าแม่นะคะ
ค่ะ กรรมพันธุ์
คุณแม่เป็นสมมุตินะคุณแม่เป็นลูกอาจไม่เป็นแต่หลานอาจเป็น มันเป็นกรรมพันธุ์
อ๋ออย่างนี้เหรอ
มันเป็นยีน
ข้าม ใช่ยีนที่ข้ามนะ
อ๋อเหรอ
มันเป็นยีน
แต่โรคมะเร็งเนี่ยผมว่ามันเป็นโรคที่น่ากลัวที่สุดแล้วนะอย่างโรคเอดส์เนี่ยมันน่ากลัวก็จริงแต่เรารู้ว่าโรคเอดส์มาจากการ
อ่ะน่ากลัวยังไง
ไม
โรคเอดส์เป็นโรคที่คน
่ป้องกัน
คือเอาอย่างนี้ดี
รังเกียจ
อ่ะ
กว่าคุณกำลังจะบอ
คุณเป็นอยู่หรือเปล่า
ไม่เป็นโรคเอดส์
กว่า ถึงแม้ว่าเป็นโรคเอสแต่เรารู้ว่ามันเกิดจากอะไร
เรารู้ว่าสาเหตุมาจากอะไรแล้วเราสามารถป้องกันได้แต่โรคมะเร็งเนี่ยมันไม่มีสาเหตุบ่งบอกชี้ชัดตรงๆว่าโรคมะเร็งเกิดมาจากเราไปทำอย่างไร
ถูก และอาการก็ไม่ชัด
ใช
ไปกินอะไร
่
บางคนมา
หรือว่าใช้ชีวิต
ใช่
รู้เนี่ย
อย่างไร
ขั้นที่4เข้าไปแล้ว
เ
นั่นน่ะสิ
ถูก
ไม่ทันแล้วอย่างเงี้ย
ดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะโรคมะเร็งเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือมนุษย์เราเนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งได้ประมาณ6ครั้งต่อ1ชีวิต
นี่ไงคะนี่ไงคะ
โห
นะคะ
เดี๋ยวแม่เดี๋ยว
จริง
หนึ่งคน
หนึ่งคนเนี่ย
เป็นได้6 ครั้ง
อย่างพวกเราเนี่ยนะคะอาจจะเป็นเคยเป็นมะเร็งระยะเริ่มต้นแล้วแต่ว่ามะเร็งระยะเริ่มต้นเนี่ยมันสามารถมัน
ฟักตัว
รักษาตัวเองได้ด้วยเม็ดเลือดขาวของเรานะคะคือถ้าเกิดว่าเม็ดเลือดขาวเราแข็งแรงเสร็จปุ๊บเนี่ยไอตัวเม็ดเลือดขาวตัวนี้มันจะขจัดเซลล์มะเร็งทิ้งแต่ถ้าเกิดสมมติว่าไอเม็ดเลือดขาวที่มันอ่อนแอหรือมันมีน้อยเนี่ยถ้าเซลล์มะเร็งมันเกิดมันจะอยู่เหมือนเป็นเพื่อนกันมันจะไม่รู้สึกอะไรตราบใดที่คุณร่างกายไม่แข็งแรงหรือว่าคุณกินสารอาหารหลายๆอย่างที่ว่า ช่วยกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาวให้เจริญเติบโตหรือว่าเม็ดเลือดขาวที่อาจจะโดนกระตุ้นจากไขสันหลังขึ้นมาใหม่ไม่ได้พี่บอกว่าโอกาสที่มันจะขยายตัวเป็นระยะ2 3 4เนี่ยมีโอกาสเกือบ 100% เลยทีเดียว
พี่อ้วนครับผมขอถามหน่อยสิการเป็นมะเร็งในระยะแรกเราจะรู้ได้ไงว่าเราเป็นระยะแรกหรือว่าสามารถไปตรวจแล้วพบ
ตรวจค่ะ
ต้องตรวจ
ต้องตรวจค่ะก็ไม่งั้นเขาจะมีการให้ตรวจมะเร็งเหรอปีละ1 ครั้ง
ใช่
คือถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเช่นนะคะ กินเหล้ากินของหมักของดองกินสารอาหารที่ไม่สูบบุหรี่อะไรพวกนี้ต้องครึ่งปีครั้งหนึ่ง
คือผมดูตามข่าวเนี่ยพอมาเจอดาราต่างๆมาเจอก็ระยะที่3ที่4กันไปแล้วอ่ะ
ก็เขาไม่ตรวจไง
อันเนี้ยหนูมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งทำไมก่อนที่เรารู้เนี่ยเราไม่เห็นเป็นไรเลยพอเรารู้ปุ๊บทำไมมันต้องทรุดแล้วแบบตายแบบ
สภาพจิตใจ
จิตใจมันแย่
อย่างนี้ตอบตามหลักวิชาการนะคะ คือมนุษย์เราเนี่ยพอเครียดเสร็จปุ๊บเนี่ยร่างกายมันจะหลั่งสารอะดรีนาลีนออกมา สารแห่งความเครียดออกมาแล้วคุณรู้ไหมว่าไอสารตัวเนี้ยเป็นตัวกระตุ้นเซลล์มะเร็งให้เจริญเติบโต
ได้ไวเหรอ
ได้ไวค่ะแต่นี้พี่บอกว่าเซลล์มนุษย์ธรรมดาปกติเนี่ยสมมติมันจะแบ่งตัวจาก1เป็น2จาก2มันจะเป็น4จาก4จะเป็น8มันจะแบ่งแบบนี้แต่ว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยจาก1เป็น100จาก100เป็นแสนแสนเป็น10ล้านเป็นแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าคนที่ว่าคนโรคมะเร็งเนี่ยพี่บอกว่าเป็นโรคที่ร้ายแรงที่สุดนะคะเป็นโรคที่ร้ายแรงที่สุดนะคะแต่ว่าเซลล์มะเร็งระยะเริ่มต้นน่ะมีโอกาสหายด้วยตัวของเราเองคือมนุษย์เราเนี่ยถ้าเม็ดเลือดขาวแข็งแรงนะคะมันก็จะโดนขจัดออกไปได้
พี่อ้วนมีอันนึงที่อยากจะถามก็คือว่าเรามีความรู้มาว่าในตัวของเราทุกคนเนี่ยมีเซลล์มะเร็งอยู่
มีเซลล์มะเร็งมีวัณโรคมีโรคเริมงูสวัสด์อะไรต่าง
มีทุกอย่างเลยนะแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าถ้าเรารักษาตัวไม่ดี
อ่อนแอเมื่อไหร่มันจะมา
มันจะมาเลย
6 อันดับแรกของมะเร็งรู้ไหมมีอะไรบ้าง
อันนี้ไงรู้
มะเร็งปอดมะเร็งตับ
มะเร็งเต้านม
ออกมะเร็งเต้านมผู้หญิงเป็นกันเยอะ
มะเร็งปากมดลูก
มะเร็งเต้านมในผู้ชายก็เป็นได้ใช่ไหม
เป็นได้ค่ะเป็นได้
เป็นได้เหมือนกันใช่ไหม
มะเร็งลำไส้ใหญ่แล้วก็มะเร็งช่องปากพวกสูบบุหรี่มาก
แต่ที่เห็นว่าเป็นกันบ่อยๆเนี่ยคือมะเร็งลำไส้นะ
มะเร็งลำไส้ก็เกิดจากการกิน เกิดจากการกินแล้วก็คืออย่างนี้ค่ะ คือเล่าให้ฟังนะคือคนที่ว่าเป็นมะเร็งลำไส้เนี่ยคือมันมีการหมักหมมของสารพิษแล้วก็
ค่ะ อืม
สิ่งตกค้างที่เกาะอยู่ตามบริเวณลำไส้เราเนี่ยอาจจะใช้เวลา3ปี5ปี7ปีจนกระทั่งมันก่อเกิดเป็นเซลล์มะเร็งขึ้น
หยี ค่ะ
อย่ากลัวไม่ต้อง
เออ
เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
กลัวไปที่
ให้เรากินมังสวิรัติไม่กินเนื้อสัตว์สักวันถึง2วันต่อ1อาทิตย์
ค่ะ
เพื่อเป็นการอะไร
มันจะลดอัตราเสี่ยงของการเป็นมะเร็งคือมันจะดีท็อกออกไปไงคุณรู้ไหมว่าเนื้อสัตว์มนุษย์เราเนี่ยมันเป็นสัตว์กินพืช
ค่ะ
นะคะตอนนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเนี่ยไปกินเนื้อสัตว์เข้ามาแล้วสัตว์ปัจจุบันเนี้ยมีแต่สารเ
ค่ะ
ใช่
ร่งโตเร่งเนื้อแดง
สารเคมี
สารเคมีที่มันปลูกทำให้ปุ๋ยต่างๆปุ๋ยเคมีต่างๆเนี่ยพี่บอกว่ามันมีสารตกค้างที่อาจไปสะสมในร่างกายมนุษย์เราได้
อืม อ่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอร่างกายเราไม่มี CD4 เสร็จปุ๊บเนี่ยไอตัวมะเร็งตัวนี้มันก็แบบก่อตัวขึ้นมาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
เออ
จนกระทั่งลุกลามจนเอาไม่ไหว
ค่ะนอกจากเรื่องกินแล้วเนี่ยเป็นไป
โอเคครับพี่อ้วน
เออ
ได้ไหมคะว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยที่เกิดโรคภัยเงียบแบบนี้เนื่องจากว่าสมัยเนี้ยวัยรุ่นส่วนใหญ่ใช้ชีวิตแบบ เหมือนเสเพลอ่ะคือจะพูดอย่างนี้นะส่วนใหญ่ 80% กินเหล้า
เออ คือเขาไม่ รักษาตัวเองป่ะ
แล้วใช่แล้วด้วยความที่
CD4 มันลด
เออ
เขาบอกว่าพอกินเหล้าเยอะๆเนี่ยบางคนเนี่ยเกิดโรคจากแอลกอฮอล์โดยไม่รู้ตัวเลย
มัน
เออ
อย่างจะ
เป็นรสนิยมของคนที่มีไลฟ์สไตล์รุ่นใหม่มา
ใช่
ว่าต้องปาร์ตี้
โอ้คุณแม่
อ่ะได้ใช่
ต้องสังสรรค์
มันต้องอายุเท่านี้20ถึงเนี่ยประมาณเนี้ยต้องสังสรรค์
ไปร้านเหล้าไปสังสรรค์ไปปาร์ตี้นอนหลับไม่เพียงพอทานอาหารไม่มีประโยชน์อาหารฟาสต์ฟู้ด
เออ
เออใช่
ต่างๆดื่ม
อืม
คุณแม่
แอลกอฮอล์แล้วก็บางทีไปปาร์ตี้กันแล้วอย่างไงอ้าวสูบบุหรี่คิดว่า
เออ อ่ะคุณ
รู้
เท่
เป็นไหมคุณเป็นไหม
ไหมว่าทั้ง
ไม่ผมเชื่อว่าใครที่ดูเทปนี้ไปเนี่ย
อ่ะ
จะต้องกลัวโรคมะเร็งที่เราพูดถึง
อ่ะจริง
ทุกคนที่ดูเนี่ยต้องหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ไม่มากก็น้อยแต่ว่าบางคนเนี่ยกินผักแต่ว่าไปเจอผักที่มีสารพิษเยอะก็อาจจะทำให้เป็นมะเร็งเหมือน
ๆอ่ะ เอ
เกี่ยวไหมคะ
กันปะล่ะ
อนี่คุณแม่
เกี่ยวไหมคะพี่อ้วน
จริงๆเพราะฉะนั้นต้อง
เกี่ยวสิคะคืออย่าง
จะบอก
มีการตรวจสุขภาพ
นี้ค่ะ จะบอกให้เลยนะว่าสมมุติพี่จะพูดอยู่ตลอดเลยนะว่าเวลาทำงานอะไรก็แล้วแต่พี่เนี่ยจะเป็นคนล้างผักด้วยด่างทับทิม
ด่างทับทิม
ค่ะ
ด่างทับทิมที่ไปซื้อตามร้านขายยากระปุกละ10
สี
อืมอืม
บาท
ม่วง
อืมอืมอืม
15 บาทสีม่วงๆเนี่ยเอาลงไปสักเกล็ดหนึ่งนะคะแล้วก็ ใส่ไปในน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยทำให้มันละลายแล้วก็เอาผักนำมาใส่แช่ทิ้งไว้แล้วก็ทิ้งไว้นะคะแล้วก็สักประมาณ15
อืม
นาทีคือไอ้ตัวด่างทับทิมพวกนี้มันจะล้างสารเคมีออกไปได้ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะคะแล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็ไปล้างเปล่าน้ำเปล่าสะอาดอีกครั้งหนึ่ง
อืม
คือใครก็แล้วแต่ใครเขาบอกว่าหวานพืชหวานอะไรก็ได้อย่างนั้นคุณกินสารเคมีเข้าไปคุณก็เตรียมตัวเป็นมะเร็งได้
ครับ
ค่ะ
ถ้าคุณกินผักสะอาดมันก็ไม่เป็น
ผมเคยได้ยินพี่อ้วนเขาพูดถึงเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
คือแม่ค้าบางคนหัวใสโดยการ
อะไรอ่ะ
โกงเรา
อ๋อใช่ที่เอาทรายไป
เออ
คั่วแล้วไปโปรยใช่ไหมคะ
ใช่
เฮ้ยยังไง
แต่ไม่คืออย่างนี้ค่ะหมายความว่าต่อให้คุณกินปลอดสารพิษตลอดแต่ว่าบางทีมันมีเนื้อสัตว์คุณรู้ไหมว่า น้ำปลาบางชนิดนี่กินไม่ได้เลยนะคะ
ทำไมคะ
อ้าวน้ำปลาบางชนิดนะคะพวกนี้นี่ทำให้ไตพังแล้วก็มันจะมีสารบางอย่างซึ่งเป็นเคมีทางอาหารเนี่ยพอกิน
ค่ะ
ค่ะ
เข้าไปเสร็จปุ๊บมันไปสะสม
ไม่คือเขาทำให้เค็มขึ้นเหรอแม่
ใช่น้ำปลาบางชนิดเนี่ยมันมีเคมีทางอาหารแล้วคุณรู้ไหมว่าบางทีกินผักปลอดสารพิษแต่น้ำมันที่ผัดล่ะคะถ้าเป็นน้ำมันหนึ่งเนี่ยืนะคะยังพอทนแต่ถ้าเป็นน้ำมันที่สองนะคะมันจะกลายเป็นมีสารโพล่าไอ
อ ม ค่ะ
ค่ะ
นั่นไง
ตัวสารโพล่าตัวนี้มันจะไปจับที่ผนังลำไส้แล้วก็
โอ้ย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 
กระตุ้นการสร้างเซลล์มะเร็งค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ
เนี่ย
้ย
โอ้ย
มันไม่นี่แต่มันไม่ใช่แค่มะเร็งนะจริงๆมันมีโรคอะไรนะเราเคยได้ยินเขาบอกว่าไขมันในเลือดสูงบางทีไขมันอุดตันในเส้นเลือดบางคนแบบเส้นเลือดในสมองแตกมันเกี่ยวกับ
โรคเกี่ยวกับแอลกอฮอล์ด้วยนะ อืม
ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องกิน
มีผล
เฮ้ยอันนี้
น่ะ
แต่ว่าโรค
ผมคิดถึงอะไรรู้ป่ะ
กินหมดค่ะ
ที่เกิดจากแอลกอฮอล์เนี่ยมาเป็นอันดับ2นะ
ใช
ใช่ใช่เขาบอ
เขาวิ่จัยกันมาแล้ว
คืออย่าง
คิดถึงอะไร
กว่าพวก
นี้
คิดถึงอะไรคิดถึงอะไร
ที่เกิดจากแอลกอฮอล์
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ไม่เมื่อกี้คิดถึงน้ำมันกับโรคมะเร็ง
เออ
อ๋อ
เออ
คิดถึงเวลาเราไปกินตามรถต่างๆที่มันมาขายแมลงทอดอ่ะ
เอารถเข็นนะ
เออแมลงทอดพวกดักแด้มันต้องอม
โอ้ย
ไม่เธอต้องดูนะน้ำมันดำมากนะบางคน
น้ำมันพวกนี้แน่นอน
ก็คือ
ใช่
อ๋อจริงๆ
ตรงนั้นก็คือกินมะเร็งเข้าไปค่ะคือพี่ไม่ใช่ไม่กินแมลงนะไม่กินแมลงนะแต่กินนะคะแต่ว่าถ้าเกิดน้ำมันทอดแบบนั้นพี่ก็ไม่มีทาง
อันนี้เสี่ยง พวกอาหารเนี่ยพวกปิ้งย่างทอดเนี่ยไก่ย่างพวกนี้เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งได้ง่าย
เออ
คืออย่างนี้
แล้วอย่างนี้เราจะทำยังไง
ค่ะ
นะคะคือไอ้ปิ้งย่างทอดต่างๆเนี่ยนะคะพี่บอกเลยพี่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่กินของกรอบหรือว่าของไหม้นะคะนึกของไหม้ที่ว่าโอ้โหเนื้อติด
อืม
ไม่ดำๆอ่ะ
มันย่างไหม้ดำๆตรงนั้นคือสารมะเร็ง
ไก่ย่างดำๆอ่ะเขาต้องตัดทิ้งนะ
แล้วจะพูดให้ฟังนะผักที่ว่ามีสารก่อมะเร็งและสารอันตรายที่สุดอันดับหนึ่งนะคะผักคะน้า
ค่ะ
ค่ะ
กระหล่ำปี
อืม
นะคะแตงกวา
ทำไมถึงเป็นพวกนี้
นะคะถั่วฝักยาวนะคะกะหล่ำดอก
ทำไมถึงเป็นพวกนี้คะ
ก็ เวลานั้นนะคือยาฆ่าแมลงมันเยอะ
เฮ้ย
อ๋อ
อ๋อคือมันเข้าไปถึงข้างใน
แต่หนูเคยมีเพื่อนอะ
มันเข้าไปเคลือบไว้แล้วล้างไม่หมดไง
มีเพื่อนที่เขาขึ้นไปบนดอยอะไปที่อะไรสักที่หนึ่งเขาบอกว่า
วาย เออแล้ว
อย่างที่คุณแม่พูดเลยกระหล่ำดอกอะไรพวกเนี้ยเขาบอกว่าใช้สารแบบคือเขาลงมาเขาลอกกินเลยอะ
อ่า ใช้สารเลยเหรอ
เขาบอกว่าสารเคมีแบบยามเยอะมากอะ
บางที่
บนดอยเนี่ยนะ
เป็นแบบนั้นบางที่ค่ะบางที่ค่ะบางที่
จริงๆ บางที่แต่เราไม่ได้พูดว่าดอยอะไรนะแต่แบบเขาบอกว่า
ครับ
ที่แบบว่าแบบปลูกเป็นขั้นบันไดอย่างเงี้ยเหรอ
เขาเลิกกินเลยอะ ใช่
อืม
โอ้
บางที่นะคะบาง
บางที่บาง
บางที่นะ
ที่
ที่บางที่
คือเวลากินเราสังเกตดูคนเนี่ยจะกินแต่ผักสวยๆต้องกินผักที่มีแมลงกินนะ
เออน่ากลัว อ่ะ อืม
คุณจำไว้เลยผลไม้ผักอะไรก็แล้วที่มีสัตว์มีแมลงมีนกไปกินผลไม้หรือว่ามีรอยกระลงกระรอกนั่นนะคือปลอดสารเคมีทั้งหมด
แม
โอ้โห
่
จริงๆ
เดี๋ยวนี้มันก็เอาสาย <laughs> เอาสายขั้วสารฟาดอย่างนี้
เออ นอกจากมะเร็งแล้วโรคเกี่ยวกับพวกแอลกอฮอล์มาเป็นอันดับ2เพราะแอลกอฮอล์นี่สมมติอุบัติเหตุเกิด
ใช่
เ
90%
ถูก
ดี๋ยวก่อน
จากแอลกอฮอล์ด้วยนะ
ต้อง
นิดหนึ่งนะคะอ่ะแอลกอฮอล์เนี่ยพี่บอกว่ามะเร็งตับแน่ๆนะคะตับแข็งแล้วก็แอลกอฮอล์เนี่ยพอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะไปลดไฟฟ้าประจุลบนะครับเพิ่ม
อะไรคุณแม่ ค่ะ อ๋อนี่ใช่
นั่นไง
ไฟฟ้าประจุบวกเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกออกซิแดนต์ต่างๆมันจะเข้ามาสู่ร่างกายแบบว่าปะทะเต็มที่
แก่
โอ้
ใครไม่อยาก
เร็ว
โหย
ตายโรคเร็วๆไม่เป็นโรคตายต้องเลิกกินแอลกอฮอล์
นี่
โอ้เหรอ
นี่นะเบรก
โรคกระเพาะเรื้อรังเนี่ยจากแอลกอฮอล์ด้วย
แค่ เบรกนี้นะหลายโรคเลยนะเดี๋ยวเบรกหน้านะโรคที่น่ากลัวอีกโรคหนึ่งวัณโรค
ค่ะ อ๋ออันนี้ติดต่อกันทาง
เออ ถูกต้องอะค่ะ
อากาศ การอาม
โอ้
ใช่แล้วอ่ะ
การใจอุ้ยแล้วต้องไปเจอผู้คน
เบรกเบรกเบรก
เดี๋ยวเรา
อุ้ยตายน่า
เบรกเบรก
ไปพัก
กลัว
แต่ขอพูดถึงแอลกอฮอล์นานๆหน่อยนะเพราะว่ามันตรงกับวัยรุ่นมากๆเลย
กันนิดนึง ทำไม ได้เลยค่ะ
ใช่ได้
เดี๋ยวเราพัก
ครับผม
ได้
กันพักแป๊บหนึ่งนะคะส่วนใครนะคะ
ช่วงนี้ฉันขอจิบก่อน
ที่กินแอลกอฮอล์อยู่คุณต้องฟังเรานะคะ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
เราไม่กินแอลกอฮอล์นะ
ทานนมสิคะ
เราเรียนรู้เรื่องเก่าบ้าง ใหม่บ้าง ก็ตอนกินข้าว นัดครั้งแรกก็กินข้าว งอนทีไรก็อดข้าว ใต้ไข่มีกะเพราใต้กะเพรามีข้าว ละครทุกตอนมีฉากกินข้าว เรารู้ว่าใครรักเราก็ตอนกินข้าว เรากินข้าวกันทุกวัน ข้าวต้องสายพันธุ์ดี ปลูกดี ผลิตดี ข้าวพันธุ์ดี ข้าวไทยสายพันธุ์ดี
คุณเคยมีเพื่อนรักสักคนหนึ่งไหม เพื่อนที่คอยห่วงใยกัน เพื่อนที่คอยแบ่งปันกันเสมอ เพราะเป็นเพื่อนที่รู้ใจกันตลอดเวลา เพื่อนที่ไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่ายามทุกข์หรือยามสุข เพื่อนจึงมีแต่สิ่งดีๆมอบให้กันและกันตลอดไป ทำไมวันนี้หนูสวยจัง
ก็เราใส่โรแมนซ์นี่คะ
ขอบคุณนะเพื่อนสำหรับทุกอย่าง
เริ่มต้นใส่โรแมนซ์ตั้งแต่วันนี้ เท่ากับเริ่มต้นชีวิตที่ดีสำหรับคุณ ชุดเพื่อสุขภาพและเรือนร่างที่ดีตลอดไป โรแมนซ์ มิตรคู่กายเพื่อนคู่ใจ
ช่วงฉะกันให้แตกสนับสนุนโดยคาร่าพลัสผิวสวยใสภายในกระชับดับกลิ่น ต้องคาร่าพลัสและซันสลิน เผยรูปร่างใหม่ให้ตรงใจคุณด้วยซันสลิน มาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะกลับมากับรายการ Pa Cha Da นะคะ ช่วงนี้เป็นเบรกที่ 2 แล้วนะคะ ในช่วงของฉะกันให้แตก
คุณทอฟฟี่คุณทำอะไรครับ
อะไร
นะคะ
คุณทำอะไรครับ
คะ
ทำอะไร
ออกกำลังกายฉันอยากเป็นโรคค่ะ
ไม่ใช่เวลาค่ะไม่ใช่เว
ไอ้บ้า
โอ้โ
ลา
เดี๋ยวก่อนขอ
ห
สร้างภาพ
พูดนิดนึงก่อนได้ไหม
ทำไมคะ
วัณโรค
วัณโรคเนี่ยสูบบุหรี่กินลงกินเหล้าแล้วก็พวกวัณโรคเนี่ยเป็นโรคที่ติดต่อทางเดินหายใจ
เขา
สังเกตคนที่เป็นโรคนี้นะ
ค่ะ
<coughs>
หายนานแล้วเหรอโรคนี้หายยัง
อย่างเงี้ย
หายยัง
เท่าไหร่ก็ไม่หยุด
หายยังหนูอะ
ไม่เคยเป็นคุณแม่
ดิฉัน
ไม่เคยเป็น
ขอโทษ
เธอแล้วฟังนะไปโรงพยาบาลนะ ถ้าเข้าไปในห้องหรือว่าในที่พักที่มีคนที่เป็นวัณโรคนะเขาจะแยกไว้ต่างหาก
ใช่ค่ะ
และพยาบาลจะต้องสั่งว่าคุณเอาแมสปิดปาก คนที่เป็นก็จะต้องหัดดูแลตัวเอง อย่าแพร่เชื้อไปให้คนอื่น เพราะเป็นโรคที่ติดต่อทางเดินหายใจ
เออ
อากาศอย่างเงี้ยมันส่งผล
แต่บางคนเขาไม่รู้นะว่าเขาเป็นวัณโรคหรือเปล่า บางคนก็เป็นพาหะ
ก็เพราะ
วัณโรคเนี่ยมันจะมี
มันต้องถุงลมโป่งพองก่อนปะ
มันไม่ใช่คนละเรื่อง
มันจะเริ่มจากการไอพี่สาวมันจะไอเรื้อรัง
วัณโรค
ไอเรื้อรัง
มันจะเกี่ยวกับเรื่องปอด คือวัณโรคมันจะเป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
นะครับ มันจะมีฝังอยู่ในตัวมนุษย์เรานี่แหละ มันจะเป็นเชื้อ มันจะเป็นเชื้อแฝงอยู่ในตัวมนุษย์เราแต่ทีนี้ในตัวมนุษย์เราเนี่ยมันจะมีภูมิคุ้มกันนะคะ มันจะมีภูมิคุ้มกันตราบใดที่ร่างกายเราอ่อนแอเมื่อไหร่วัณโรคมันจะปะทุขึ้นมา
วัณโรคนี่น่ากลัวมากน่ากลัวจริง
ใช่
ๆ 20 ล้านคนของคนไทย
ใช่เพราะว่า
มีเชื้อวัณโรคอยู่ในตัว
ทางสาธารณสุขเขาออกมาบอกนะคะ
ค่ะ
บอกว่ามีรายงานจากองค์การอนามัยโลก
เอา
เขาบอกเลยว่าเป็นโรคที่รุนแรงแล้วคุณแม่พูดถูกเขาบอกว่าคาดว่าประชากรไทย 20 ล้าน